ใครทำอะไร เปิดบทสนทนาในกล้องวงจรปิด ในบ้านของนัทปง เสียงบิ๊กต้น คุยกันชัดเจน เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความคืบหน้ากรณีการเสียชีวิตของนายณัฐวุฒิปงลังกาหรือนัทปง อายุ สามสิบห้า ปี นักข่าวและผู้ประกาศข่าวช่อง แปด ซึ่งผลชันสูตรศพพบสารไซยาไนด์ในกระแสเลือด และกระเพาะอาหาร ทำให้การเสียชีวิตของนัทปงเป็นปริศนาว่า เกิดจากการฆาตกรรม หรือตั้งใจทำร้ายตัวเอง โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจเตรียมเรียกเพื่อนที่อยู่ในบ้าน ก่อนที่นัทปงจะเสียชีวิตมาให้ปากคำ อ่านข่าวที่เกี่ยวข้อง บิ๊กเปิดปากครั้งแรก ลั่นไม่มีทางทำอะไรนัทปง ล่าสุดรายการพุทธาทอล์กดำเนินรายการโดยนายพุทธอภิวรรณผู้ประกาศข่าวและผู้อำนวยการฝ่ายข่าว สถานีโทรทัศน์ช่อง แปด และไอซ์สารวัตรกิจพานิชผู้ประกาศข่าว เปิดเผยคลิปวงจรปิดภายในบ้านเมื่อช่วงเช้า เวลา ศูนย์หกจุดสองสี่ น วันที่ สามสิบ พยที่ผ่านมา บริเวณตอรหารชั้นล่างของบ้าน ซึ่งเหลือเพียงนัทปง นายบิ๊กและนายต้นสามคน ในคลิปมีเสียงคำพูดของนายบิ๊กพูดขึ้นมาว่า นอนไม่หลับเลยที่นี่ กินยาตายละมั้งที่ต้น เสียงนายต้นตอบกลับมาว่าใช่ จากนั้นนายบิ๊กก็หันไปคุยกับนายณัฐวุฒิว่า ตายหรือยัง หากยังไม่ตายก็ขึ้นไปนอน ไม่ตายหรอก ไม่ต้องมาสำออยหนีปัญหาเลย อายหมามันบ้าง ทำตัวไป ลุกไปนอนข้างบน นายบิ๊กถามนายต้นว่า พี่ต้น เอายังไงดี แต่ชีพจรนางแรงมาก จากนั้นนายบิ๊กก็พูดกับนายณัฐวุฒิอีกครั้งว่า บอกให้ไปนอนดีๆก็ไม่ไป อืม แล้วแต่นะ ก่อนที่นายบิ๊กหันไปพูดกับนายต้นอีกครั้งว่า ก่อนออกไปก็ดูอีกรอบเผื่อตาย ตอแหล จากนั้นนายบิ๊กเดินขึ้นมาไดไปยังน้องฮอนนั่งนอนชั้นที่สอง ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับปริศนาสองโพสต์ของนัทปงณัฐวุฒิปงลังกา หายไปหลังเสียชีวิต ความจริงถูกเฉลยจากปากเพื่อน วันที่ หก ธันวาคม หกแปด จากกรณีการเสียชีวิตของนายณัฐวุฒิปงลังกาหรือนัทปงอายุ สามสิบห้า ปี นักข่าวและผู้ประกาศข่าวช่อง แปด หลังผลชันสูตรศพพบสารไซยาไนด์ในกระแสเลือดและกระเพาะอาหาร นอกจากนี้ยังมีประเด็นเรื่องโพสต์ใน Facebook ของนัทปงหายไป อ่านข่าว ใครเป็นคนลบ ชี้พิรุธโพสต์ Facebook นัทปงหายไปหลังเสียชีวิต ล่าสุด กุ๊ก เพื่อนสนิทที่สุดของนัทปงเปิดเผยว่า ตอนที่ทราบว่านัทปงเสียชีวิต ก็รีบไปที่บ้านและพบกับบิ๊ก จึงถามว่าโทรศัพท์นัทอยู่ไหน บิ๊กก็บอกว่าทะเลาะกับนัทแล้วนัทบอกรหัส กุ๊กจึงขอมือถือมาเก็บไว้ ซึ่งทางบ้านของรนัทปงก็อนุญาตให้กุ๊กเก็บมือถือของนัทไว้ แต่เมื่อกุ๊กเห็นโพสต์ของนัทปงที่โพสต์ไว้ และมีคำหยาบ กลัวว่าเพื่อนจะดูไม่ดี จึงได้กดซ่อนโพสต์เอาไว้เพื่อไม่ให้คนอื่นเห็น มีแค่ Facebook ของนัทปงเท่านั้นที่จะเห็นโพสต์เหล่านี้ ยืนยันว่าไม่ได้ลบ โพสต์ดังกล่าวยังอยู่แต่ถูกซ่อนไว้เท่านั้น ก่อนหน้านี้นะครับเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาวันที่ หก ธันวาคม หกแปด ที่สภ.บางกรวยจังหวัดนนทบุรีพลตำรวจโทวัฒนายี่จีนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพลตำรวจตรีวิชิตบุญชินาวุฒิรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้เดินทางเข้าร่วมประชุมกับทางพลตำรวจตรีเดชพระพีคงดีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีพันตำรวจเอกกิติศักดิ์พงษ์ธนารักษ์ผู้บังคับการสภ.บางกรวยพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนภูธรภาคหนึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนพจวนนทบุรีและเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.บางกรวยเพื่อติดตามความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตเพิ่มเติมของนายณัฐวุฒิปงลังกาอายุ สามสิบห้า ปีผู้สื่อข่าวและผู้ประกาศข่าวช่องดังเมื่อวันที่ สามสิบ พยที่ผ่านมาซึ่งใช้เวลาประชุมกว่าหนึ่งชั่วโมงก่อนให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน พลตำรวจโทวัฒนายี่จินผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งกล่าวว่าวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้มาประชุมพร้อมกับทางเจ้าหน้าที่หลายท่านในการสืบสวนท่านผู้การได้อยู่ด้วยและผู้การสืบสวนภาคหนึ่งประชุมร่วมกันเพื่อสรุปประเด็นต่างๆว่ามีการตรวจพบสารไซยาไนด์วันนี้ได้ประชุมทีมงานสอบสวนทางเจ้าหน้าที่จะต้องสอบปากคำผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดในคืนนั้นก่อนเกิดเหตุการณ์และหลังเกิดเหตุต้องสอบพยานทั้งหมดห้าปากได้ให้ฝ่ายสอบสวนดำเนินการพรุ่งนี้เที่ยงจะไปตรวจที่เกิดเหตุซ้ำเพื่อหาหลักฐานว่า คนในบ้านมีพฤติกรรมอย่างไรบ้างเพราะมีกล้องวงจรปิดในบ้านแต่ตอนนี้บ้านปิดอยู่จะต้องปิดกั้นที่เกิดเหตุไว้เรื่องการสืบสวนจะต้องแบ่งหน้าที่การทำว่าสารตัวนี้ไปอยู่ในบ้านได้อย่างไรพรุ่งนี้จะสอบปากคำทั้งหมดสี่ท่านและนักข่าวอีกหนึ่งท่านรวมเป็นห้าท่านจะได้ให้พยานหลักฐานชัดเจนมากขึ้นว่าสาเหตุการตายคืออะไรดูจากภาพวงจรปิดผู้ตายยังออกและทิ้งขยะตอนตีสี่ตอนนี้จะต้องรอสอบพยานทั้งหมดในที่เกิดเหตุว่าสารเข้าไปในร่างกายและเสียชีวิตทันทีหรือไม่เพราะมีพยานที่อยู่ในเหตุการณ์อ้างว่าเข้ารอบที่สองอ้างว่าลืมของและบอกว่ามีการนอนกรน และจะไปสอบปากคำทางการของหมออีกครั้งผลออกประมาณเจ็ดวันตอนนี้คาดว่าน่าจะไม่มีเรื่องกระทบมากเพราะบ้านมีกล้องวงจรปิด พยานหลักฐานน่าจะครบ คนในบ้านที่จะเรียกสอบอีกท่านเป็นนักข่าวเพราะพยานคนนี้ รู้ว่าผู้ตายมีสารนี้อยู่เป็นเพื่อนสนิทของผู้ตายและจะให้เจ้าหน้าที่พอถอมาตรวจที่เกิดเหตุพรุ่งนี้ช่วงเที่ยง ตอนนี้การเรื่องสอบปากคำอยู่ในสำนวนยังพูดอะไรไม่ได้ ส่วนคนที่นำหลักฐานออกไปจะต้องดูจากกล้องวงจรปิด คดีไม่น่ามีความซับซ้อน แต่จะดูที่ว่าสารเข้าไปที่ร่างกายผู้ตายอย่างไรส่วนสารที่มีมาจากไหนจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนเป็นคนหาข้อมูลว่าได้มาจากไหนพรุ่งนี้จะสอบปากคำทั้งหมดทุกปาก ส่วนในเรื่องกู้ภัยจะต้องมีการสอบปากคำด้วยเช่นกันในการเข้าไปช่วยเหลือ ซี พี อาร์ กำลังอยู่ในกระบวนการสอบสวนส่วนเรื่องพินัยกรรมจะต้องสอบสวนอีกครั้งตอนนี้ได้ตั้งทีมงานในโซเชียลเพิ่มว่าจะต้องเอาส่วนไหนมาสอบปากคำเพื่อหาหลักฐานต่อตอนนี้จะต้องดูว่าผู้ตายเอาสารเข้าไปเองหรือมีคนให้ดื่ม ส่วนกล้องวงจรปิดตอนนี้ใครเป็นคนเอาไป ส่วนเรื่องความเป็นธรรมจะทำให้ถึงที่สุด จะเอาพยานหลักฐานพยานที่อยู่ที่เกิดเหตุเข้ามาสอบปากคำทุกคนและที่สำคัญคือโทรศัพท์ของผู้ตายต้องเอาเข้ามาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบอีกครั้งเพื่อสืบหาความจริง และล่าสุดสามเพื่อนนัทปงเดินทางเข้าให้ปากคำตามหมายเรียกตำรวจบางกรวยนนทบุรี ความคืบหน้าการเสียชีวิตของนายณัฐรุต ปงลังกาอายุ สามสิบห้า ปี ผู้สื่อข่าวช่องดัง ในบ้านพักย่านบางกรวยจังหวัดนนทบุรี หลังผลชันสูตรศพพบว่า มีสารพิษไซยาไนด์ในร่างกายปริมาณสูง เป็นสาเหตุทำให้เสียชีวิต เกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคมนายบิ๊กนางสาวโอ และนางสาวอ ได้เดินทางมายังสภ.บางกรวยจังหวัดนนทบุรี เพื่อให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน เกี่ยวกับคดีการเสียชีวิตของนายณัฐรุต ปงลังกา ซึ่งทั้งหมดได้ร่วมวงสังสรรค์อยู่ในบ้านคืนที่เกิดเหตุ โดยนางสาวโอและนางสาวอ มีสีหน้าเรียบเฉย ส่วนนายบิ๊กมีสีหน้ากังวลเล็กน้อย ก่อนที่จะเดินเข้าห้องพนักงานสอบสวนว่า ขอเข้าให้ปากคำก่อน แล้วจะให้สัมภาษณ์ในภายหลัง ทำให้เหลือเพียงนายต้นและนายไอซ์เพียงสองคนเท่านั้น ที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจออกหมายเรียกแต่ยังไม่ได้เดินทางมาพบในช่วงเช้าของวันนี้ คาดว่าทั้งสองคนน่าจะเดินทางมาในช่วงบ่ายของวันเดียวกัน หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจออกหมายเรียกไปทั้งหมดห้าราย ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าเรื่องจะจบลงเช่นไร ใครคือคนร้ายตัวจริง